ธุรกิจไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสังคมนี้มันอยู่ไม่ได้ จำนวนของนักลงทุนสถาบันที่เน้นเรื่องของการลงทุนเพื่อความยั่งยืนเนี่ย เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆและแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนักลงทุนรายย่อยเองเนี่ยมันมีแนวคิดเรื่อง วี ไอ เกิดขึ้น แล้ว วี ไอ เนี่ยมันสอดคล้องกับการลงทุนในองค์กรที่เน้นความยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะต้องทำงานและบริหารจัดการองค์กร ครับถ้าจำได้ตอนสักประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย sustainability มันเริ่มเกิดขึ้นในเชิงการทำธุรกิจในประเทศไทย บริษัทแรกๆเนี่ยอย่าง เอส ซี จี เนี่ยพูดถึง sustainability ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีในการอธิบายว่าคืออะไร sustainability เนี่ยมันมี สอง อย่างคือต้อง success แต่ต้อง success ยาวๆ ไอ้คำว่ายาวๆเนี่ยคืออะไรมันฟังยากเหมือนกัน ก็เลยใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำความเข้าใจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เทรนด์ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คนในสมัยก่อนยังมองไม่เห็นแต่ตอนหลังเนี่ยเห็นมากขึ้นแล้วว่ามันเป็นเป้าหมายและเป็นหลักการของการทำธุรกิจที่ดีจริงๆนะครับพอคนได้เอามาใช้เข้าใจมากขึ้นมันก็มีคนใช้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ความยั่งยืนเนี่ยมันจะทำให้รายได้เพิ่มไหมเราก็ต้องมองไปในมุมธุรกิจในเรื่องของลูกค้าเป็นสำคัญเพราะลูกค้าคือคนที่ทำให้เรามีรายได้ วันนี้เนี่ยมีงานวิจัยชัดเจนมากเลยว่าลูกค้าโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมนะครับ ถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมของการทำธุรกิจยอมจ่ายเงินมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าปกติหรือบริการปกติสำหรับแบรนด์ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมมุมที่สองเนี่ยนอกจากรายได้ควรจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วเราก็ต้องมองในมุมของการลดต้นทุนแบรนด์หรือธุรกิจที่เน้นความยั่งยืนจะมีคนอยากมาทำงานด้วยดังนั้นเนี่ยลดต้นทุน เอช อาร์ ลงไป
ตัวอย่างโมเดลธุรกิจความยั่งยืนของบริษัทระดับโลก L'Oreal บริษัทความงามอันดับหนึ่งของโลกที่มีอายุกว่าร้อยปี กำหนดนโยบายเมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทุกๆประเทศที่บริษัทเข้าไปทำธุรกิจ แพคเกจจิ้งต้องเปลี่ยนเป็นพลาสติกรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมในสูตรสินค้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นวัตถุดิบชีวภาพ ผู้บริโภคที่ใช้สินค้าทุกชิ้นจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินทุน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก โดย L'Oreal ได้ใช้สื่อทุกประเภทในการให้ข้อมูลผู้บริโภคกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนในเรื่องเหล่านี้ ปรากฏว่าผู้บริโภครู้สึกดีกับสินค้าและแบรนด์ต่างๆของบริษัท โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ในขณะที่บริษัทชั้นนำของไทยอย่าง True Corporation ก็เน้นการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาโดยตลอด จนได้รับการพิจารณาจากองค์กรระดับโลกอย่าง เอส แอนด์ พี Global ให้ติดอันดับหนึ่งด้านความยั่งยืนเป็นปีที่ สี่ ติดต่อกัน ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม และคงสถานะสมาชิกติดต่อกัน ห้า ปีซ้อน และยังได้คะแนนรวมดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ ดี เจ เอส ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วย
สมัยก่อนเวลาเราจะไปลงทุนบริษัทไหน หรือเราเล่นหุ้นเนี่ยเราจะลงทุนเราต้องดูอะไรครับ ดูผลประกอบการดูรายงานประจำปี แต่ว่ามันไม่พอแล้วรายงานประจำปีมันทุกคนมันก็มีรายงานประจำปี แต่ทำไมบริษัทหนึ่งมันรอดบริษัทหนึ่งมันไม่รอดเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเล่มเดียวไม่พอแล้วคุณต้องมีสมุดพกความดีด้วย ก็คือว่าคุณไปทำอะไรกระทบอะไรไหมคุณมองถึงอนาคตไหมมันก็มีไอรายงานเรื่องรายงานความยั่งยืนนี่แหละเป็นสมุดพกความดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไอ้สมุดพกความดีนี่แหละที่ทำให้พวกกลุ่มนักลงทุนเนี่ยเขาเลือกลงทุนในบริษัทที่มองถึงคนอื่น มองถึงอนาคตปิดความเสี่ยงทั้งหลาย ในโลกของเราเนี่ยมีบริษัทที่ส่งส่งรายงานความยั่งยืนเข้าไปใน Dow Jones Sustainability Index เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บริษัท True เราได้เป็นอันดับหนึ่งใน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บริษัทครับพูดง่ายๆคือสอบได้ที่หนึ่งจากผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บริษัท ถามว่าการได้ที่หนึ่งใน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บริษัทเนี่ย เราดีกว่าคนอื่น เราเด่นกว่าคนอื่นไหมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ไปด้วยกันมากกว่า แปลว่าอะไรครับ ทุกปีเนี่ยที่เราเข้าไปร่วม ดี เจ เอส ไอ เนี่ยมันแปลว่าเราจะมีคนมาบอกเราว่ากลุ่ม stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาต้องการอะไร แล้วเรายังทำอะไรตอบสนองเขาไม่ได้ พูดง่ายๆคือเรากำลังแข่งกับตัวเองอยู่ในอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือข้อดีคือเหมือนกับเราได้เห็น best practice คือเอ๊ะแล้วบริษัทอื่นๆเขาทำอะไรกันอีก เป้าเราตั้งเป้าว่าธุรกิจก็คือสร้างผลกำไรสูงสุด แต่ปัจจุบันมันไม่ได้ละธุรกิจต้องเพิ่มมิติของเรื่องสังคมและก็สิ่งแวดล้อม โจทย์ที่สำคัญก็คือว่าสังคมและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นมานอกจากการทำกำไรเนี่ยแล้วต้นทุนล่ะมันต้องสูงขึ้นมาด้วยไหมอย่างเช่นเราบอกว่าเราจะทำกำไรสูงสุด แต่วันนี้บอกไม่ได้แล้ว คุณทำกำไรแล้วคุณต้องช่วยให้สังคมดีนะ คุณต้องไม่กระทบสิ่งแวดล้อมนะ มันก็เป็นเหมือนกับความต้องการมากขึ้นสามเท่า แต่ทำยังไงเราจะเมนเทนหรือว่ารักษาต้นทุนที่เท่าเดิมนี่ก็เป็นความท้าทาย แต่ว่าเรากำลังเจออะไร เรากำลังเจอโลกที่แบ่งออกเป็นสองขั้วก็คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่รับองค์กรที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมนะฮะลูกค้าต้องการรับผิดชอบต่อสังคม ลูกค้าบางคนยอมจ่ายเงินค่าคาร์บอนเครดิตว่าเขาต้องการซื้อตั๋วเครื่องบินโดยที่ไม่ปล่อยคาร์บอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแนวโน้มโลกที่ไปด้านนั้นนะธุรกิจต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกแนวทางไหนนะครับซึ่งกลุ่ม True เราแน่นอนว่า ตั้งแต่คุณศุภชัยทำเรื่องของ True ปลูกปัญญาทำเรื่องของการศึกษาทำหลายๆเรื่องมาในอดีตเนี่ยเราก็ยึดมั่นในเรื่องของการทำเศรษฐกิจควบคู่สังคมสิ่งแวดล้อมมาตลอดฮะ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการ ไปทำ ซี เอส อาร์ มันครอบคลุมนะครับผมยกตัวอย่างนะ Heart เนี่ยครอบคลุมตั้งแต่เรามีคนรุ่นใหม่มาทำงานเพื่ออนาคตหรือยังนี่อยู่ในความยั่งยืนนะครับ เรามี corporate governance ธรรมาภิบาลไหมที่เราทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ test พนักงานทุกคนว่าคุณรู้ไหมว่าสิ่งควรทำและไม่ควรทำ Code of Conduct คืออะไร test ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือความยั่งยืน เรามีเป้าหมายเรื่องนวัตกรรม ไอ พี สองร้อย ชิ้นคุณทำได้ไหม สิทธิบัตรถ้าคุณไม่มีสิทธิบัตรคุณจะไปแข่งกับเทคโนโลยีอนาคตได้ยังไงในเมื่อคุณไม่มีทรัพย์สินทางปัญญา นี่ก็ความยั่งยืนจะเห็นได้ว่าตัวอย่างที่ผมพูดมาแต่ละอันน่ะ แทบจะไม่เกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ เท่าไหร่เลยนะแล้วทุกปีเนี่ยต้องทำเขาเรียกว่า materiality analysis คือ คนอื่นเขามองเราเปลี่ยนแปลงไปข้อไหนเราก็ต้องมาปรับของเรานะให้มันไปตรงกับข้อนั้นด้วยซึ่งเนี่ยเราตั้งเป้า สองพันสิบหก นะครับวันนี้ปีนี้เราก็ครบแล้วแล้วเราก็ทำได้ตามเป้าเป้าต่อไปคือ สองพันสามสิบ ซึ่งคุณสุประชัยก็ให้สองเป้าที่ท้าทายมากมากๆเลยนะฮะ ก็คือ carbon neutral ก็คือ zero carbon เนี่ย ซึ่งอันนี้ก็ ก็ถามว่ามันเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน paradigm คนทั้งองค์กรเลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งเรื่อง zero waste การปล่อยของเสียเป็นศูนย์เนี่ย กลับไปสู่ landfill อย่างเงี้ยเราเราเราจะทำยังไงล่ะเราเรามีมือถือที่คนใช้งานเยอะแยะเรามีกล่องโมเด็มที่แบบมันหมดอายุแล้วเราจะทำยังไงให้มันไม่ทำลายโลกไอ้พวกนี้เป็นโจทย์ที่คิดคนเดียวก็ไม่ได้เราก็เลยใช้เวทีพวก True Digital Park True Lab ในมหาลัยเอาเด็กมหาลัยมาประกวดกันเนี่ย เราจะทำยังไงดีวันนี้บางทีบางอย่างเราก็ยังคิดไม่ออกนะแต่เราก็ต้องระดมพลังเอาเด็กมหาลัยเอาใครมาช่วยกันคิด เพื่อจะหาทางที่จะมาช่วยทำให้มันดีขึ้น